สิบ อย่างที่คุณอาจจะยังไม่รู้ใน MV หมาหน้าเซเว่นของคาวบอย หนึ่ง เป็น MV ที่ลงทุนมากที่สุดของค่าย Banana Record ซึ่งเป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่และตั้งใจเป็นอย่างมาก เพื่อให้ MV หมาหน้าเซเว่นนี้ได้ออกมาสู่สายตาของประชาชนได้เป็นอย่างดีเยี่ยมที่สุด สอง เปลี่ยนเนื้อร้องทำนองเรียบเรียงมากครั้งที่สุดโดยใช้เวลาทำเพลงนี้ถึงสองปีเต็มและจนวันสุดท้ายของการตัดต่อ MV นี้ก็ยังคงมีการเปลี่ยนแปลงเนื้อร้องทำนองเรียบเรียงกันอยู่เลย สาม เป็น MV ที่ปล่อย teaser นานที่สุดเกือบหนึ่งปีเต็ม และน้องเอ็นจอยนางเอกของ MV นี้ก็สามารถร้องท่อนฮุกของเพลงหมาหน้าเซเว่นได้ก่อนที่จะรู้ว่าตัวเองจะได้เป็นนางเอกของ MV เพลงหมาหน้าเซเว่นนี้ซะอีก ก็เพราะ teaser นี้เอง สี่ เป็นครั้งแรกของคาวบอยที่เปิดเพลงในช่อง Banana Record ไม่ใช่ BananaMaxTV อย่างเพลงอื่นๆของคาวบอย ห้า เป็นเพลงที่แฟนเพลงเกลียดผู้ร้ายใน MV มากที่สุดและอยากให้มีภาคสองมากที่สุดเช่นกัน หก เป็นเพลงที่ค่าย Banana Record ได้ร่วมงานกับผู้กำกับหนังคนที่สองก่อนหน้านั้นคือพี่ยงทรงยศสุขมากอนันต์ที่กำกับ MV วงกล้วยไทยไปแล้ว จนมาถึงพี่เสือยันยงคุรุอังกูลผู้ที่กำกับหนังเรื่องสองห้าสามแปดอันเธอมาจีบมากำกับเพลงนี้ให้โดยไม่คิดค่าตัวแม้แต่บาทเดียว เจ็ด เป็น MV ที่ใช้เวลาถ่ายทำนานที่สุดของคาวบอยโดยใช้เวลาถ่ายทำไปถึงสิบแปดชั่วโมง แปด เป็น MV ตัวที่สองที่คาวบอยไม่ได้อยู่ในเพลงเลยโดยเพลงแรกคือเพลงเจ็บจุงเบย เก้า เป็นเพลงที่พี่โน้ตอุดมแต้พานิชฟังแล้วบอกว่าชอบมากเพลงหนึ่งและได้แนะนำให้ไปคุยกับเย็นเย็นจึงได้มีการเขียนขอบคุณพี่โน้ตอุดมแต้พานิชในตอนท้ายของ MV เพลงนี้อีกด้วย สิบ เมื่อปล่อย MV หมาหน้าเซเว่นแล้วก็ทำให้เพจของคาวบอยมีแฟนเพลงติดตามทะลุเกินแสนคนแล้ว เมื่อรู้อย่างนี้แล้วเพื่อนๆก็ไม่ควรพลาดชม MV หมาหน้าเซเว่นของคาวบอยกันนะครับ
แค่หมาหน้าเซเว่น รอคอยความเย็นโชยมาชื่นใจ แค่เพียงวูบเดียวเบาๆไม่
คลิกที่ปุ่ม Subscribe ไม่พลาดทุกคลิปแน่นอน อ้าว คลิกเลย